สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ช่วงค่ำคืนเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสรุปข่าวการย้ายทีมกันนะคะ เรามาเริ่มข่าวกันเลยนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ มั่นใจในข้อตกลงลดราคาของแฟรงกิ้งเดยองนะคะ ข่าวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ มีความมั่นใจอย่างมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับโอกาสในการคว้าตัวแฟรงกิ้งเดยองนะคะ ออกจากบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวแบบลดราคานะคะ ปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับเป้าหมายของมิดฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ได้แก่ แคเรนไรท์ คาวิน ฟิลิป และรูเบน เนเวส อย่างไรก็ตามนะคะ ในตอนนี้คิดว่าเดยองจะกลายเป็นเป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ด้วยในห้องเครื่องนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเวสต์แฮมที่ยืนยันว่าไรท์ยังไม่ขายนะคะ นักเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้นะคะ ยังคงเป็นส่วนสำคัญของบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของซาบี้ในฤดูกาลที่แล้วนะคะ สัญญาของเดยองนะคะ กับบาร์เซโลนานั้นยังไม่สิ้นสุดลงนะคะ จะสิ้นสุดลงในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบหก นะคะ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ก็น่าจะประทับลายเซ็นของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วยราคาที่ค่อนข้างเจียมเนื้อเจียมตัวนะคะ ตามรายงานข่าวของเดอะซันนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจว่าจะนำเดยองมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์นะคะ ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยปัญหาทางด้านการเงินของคาตาลันนะคะ ที่มีมาช้านานจะทำให้พวกเขาต้องขายตัวออกไปนะคะ การเจรจาทั้งสองสโมสรเกี่ยวกับการย้ายตัวของเดยองนั้นได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ผู้เล่นได้ส่งสัญญาณถามถึงความตั้งใจของเขาที่จะอยู่ภายใต้ปีกของซาวีนะคะ เดยองนะคะได้ให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น นะคะ ผมอยากอยู่กับบาร์เซโลนามากกว่า บาร์เซโลนาจะเป็นแค่สโมสรในฝันของผม ตั้งแต่อายุยังน้อย ผมพูดแบบนั้นเหมือนกัน ฉันไม่เคยเสียใจกับการเลือกของฉัน ทั้งๆที่ฉันหวังว่าจะได้รับรางวัลมากกว่าที่ฉันเคยได้รับ แต่ฉันไม่เคยเสียใจกับการเลือกของฉันเลยหลังจากการปรากฏตัวนะคะ ในฐานะหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งนะคะ ที่เก่งที่สุดในยุโรป ภายใต้การคุมทีมของเท็นฮาก ช่วยให้อาเจกนะคะ เข้าถึงรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก ในฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า นะคะ เดยองได้ลงเล่น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เกมในทุกทัวร์นาเมนต์นะคะ ให้กับบาร์เซโลนา นับตั้งแต่เขามาถึงด้วยราคา เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์นะคะ นักเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้นะคะ ทำไปแล้ว สิบสาม ประตู สิบเจ็ด แอสซิสต์นะคะ ในขณะที่เขาเตะชนะโคปาเดลเรนะคะ ได้เพียงนับครั้งเดียวในช่วงที่เขาอยู่ที่สเปนจนถึงตอนนี้ เท็นฮากถูกตั้งค่าให้ดูแลห้องเครื่องครั้งใหญ่นะคะ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนฤดูกาลแรกของเขานะคะสโมสรยังคงยืนยันเมื่อเช้านี้เองนะคะว่าควานมาต้านะคะจะจะเดินทางออกจากสัญญาของเขาได้หมดสิ้นลงไปแล้วนะคะ โดยมีเอดิสันคาวานี่และรินแกนนะคะ เข้าร่วมกับเขานะคะ ปีศาจแดงเตรียมที่จะให้เดยองเป็นผู้เล่นที่มีรายได้สูงสุด เพื่อโน้มน้าวให้ดัชแมนย้ายไปอังกฤษนะคะ แต่เขาไม่ได้เป็นเพียงชื่อเดียวในรายการกองกลางที่ต้องการนะคะเอ็นโกโลกองเต้ของเชลซีและฟาเบียนรุยส์ของนาโปลีก็ถูกกล่าวถึงเป็นเป้าหมายเช่นกันนะคะ ขณะที่ปีศาจแดงเตรียมสำหรับฤดูกาลฟุตบอลยูโรปาลีกภายใต้การคุมทีมของเท็นฮากนะคะ และนี่ก็คือข่าวใหม่ล่าสุดนะคะของเดอะยองนะคะ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสนอค่าตัวในราคาแบบสมน้ำสมเนื้อนะคะ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะคะข่าวต่อมานะคะ เชลซีได้ยืนยันนะคะ อันโตนิโอ รูดิเกอร์นะคะ ย้ายไปเรอัลมาดริดนะคะ เชลซีคอนเฟิร์ม อันโตนิโอ รูดิเกอร์นะคะ เซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัวนะคะ ในช่วงสัปดาห์ปิดฤดูกาล รูดิเกอร์จะยุติเวลาจะยุติช่วงเวลา ห้า ปีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อเซ็นสัญญากับลอสบานโคนะคะ ซึ่งเป็นความลับที่เปิดกว้างหัวหน้าโค้ชโทมัสทูเคิลนะคะ เปิดเผยว่าทีมชาติชาวเยอรมันรายนี้ได้พูดคุยกับเขาเบื้องหลัง เพื่อเปิดเผยว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาหลังสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เมื่อเรอัลมาดริดเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นที่ทราบกันดีว่าจะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ จนกว่าจะจบการแข่งขัน และเมื่อเช้าวันนี้นะคะ สโมสรในพรีเมียร์ลีกได้ยืนยันแล้วว่านักเตะในวัย ยี่สิบเก้า ปีกำลังจะออกไปหาทุ่งหญ้าใหม่ โดยยกย่องอิทธิพลของนักเตะรายนี้ในการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะ เราอำลาอันโตนิโอ รูดิเกอร์เมื่อเขาออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยสัญญากับเชลซีของเขากำลังจะหมดลงส่งผลให้เขาอยู่กับสโมสรตลอด ห้า ปีที่เต็มไปด้วยถ้วยรางวัล กองหลังชาวเยอรมันออกจากเดอะบลูเพื่อเข้าร่วมเรอัลมาดริดโดยมีบทบาทสำคัญในความสำเร็จของเราในฤดูกาลที่ผ่านมา รูดิเกอร์ชูถ้วย เอฟ เอ คัพ แชมเปี้ยนลีก ยูโรปาลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และฟีฟ่าคลับเวิลด์กับเชลซี บทบาทสำคัญในทุกชัยชนะที่เป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันของเรา นักเตะในวัย ยี่สิบเก้า ปียังเป็นบุคคลสำคัญในห้องแต่งตัวด้วยความเป็นผู้นำและความหลงใหล ในขณะที่การอุทิศตนและความปรารถนาที่จะชัยชนะไม่เคยสะดุดเลย ข่าวต่อมานะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ได้ยืนยันการย้ายออกจากยูไนเต็ดแล้วก็คือควนมาต้านะคะ แบบโอนฟรีนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยืนยันว่าควนมาต้าจะออกจากสโมสรเมื่อสัญญาของเขาหมดลงในสิ้นเดือนนี้นะคะ นักเตะในวัย สามสิบสี่ ปีย้ายมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว สี่สิบจุดสาม ล้านปอนด์ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบสี่ นะคะ หลังจากเล่นให้กับเชลซีได้อย่างมีประสิทธิภาพและลงเล่นให้กับปีศาจแดงทั้งหมด สองร้อยแปดสิบห้า เกมในทุกทัวร์นาเมนต์นะคะ มาต้านะคะได้ลงเล่นทั้งหมด ห้า ห้าสิบเอ็ด ประตูและ สี่สิบเจ็ด แอสซิสต์ในช่วง แปด ปีครึ่งของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด รวมถึงการรวบรวมถ้วย สี่ รายการที่สโมสร หลังคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก มาต้าช่วยปีศาจแดงคว้าถ้วย อี เอฟ แอล คัพและยูโรปาลีกได้ สอง เท่า อย่างไรก็ตามนะคะ มาต้าเริ่มจะไม่เป็นที่โปรดปรานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ หลังจากการมาของโอเลกุน่าโซชา และการเซ็นสัญญาของบรูโน่เฟร์นันเดส ก็ผลักดันอดีตชายเชลซีรายนี้ออกไปนะคะ มาต้าลงเล่นได้เพียง สิบสอง เกมในทุกการแข่งขันในฤดูกาลที่ผ่านมา ภายใต้การคุมทีมของโซชาและราล์ฟ รังนิก โดยไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยนะคะ นักเตะทีมชาติสเปนรายนี้ไม่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่เกมเดียว จนกว่าจะพ่ายแพ้ให้กับเอเวอร์ตันในเดือนเมษายน แต่ได้ลงเล่นในลีกสูงสุด เจ็ด เกมก่อนสิ้นฤดูกาลนะคะ มาตาจะลงเล่นตั้งแต่เป่านกหวีดนัดแรกกับเบรนท์ฟอร์ด และไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน และเขาได้ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในชุดปีศาจแดงบนม้านั่งสำรองในวันสุดท้ายที่พบกับคริสตัลพาเลซนะคะ เพซเมเกอร์รายนี้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับ Theatre of Dream เป็นเวลาหนึ่งปีเมื่อเดือนกรกฎาคมที่แล้วนะคะ และหลังจากนั้นเขาก็เปิดเผยว่าเขาจะจัดการเจรจากับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ในอนาคตของเขา อย่างไรก็ตามนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยืนยันเมื่อเช้านี้นะคะว่ามาต้าได้ยุติเวลา แปด ปีครึ่งกับสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ และการกลับไปที่สเปนบ้านเกิดของเขาก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ขอบคุณสำหรับการอุทิศ แปด ปีในอาชีพค้าแข้งของคุณกับยูไนเต็ด ควรมาต้าทุกคนที่สโมสรขออวยพรให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆในอนาคต เป็นคำแถลงของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดอท คอม นะคะ มาต้าติดตามผู้เล่นที่มีชื่อเสียงหลายคนจากประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ โดยสโมสรยังคงประกาศการเดินทางของพอล ป็อกบาที่ใกล้จะมาถึงด้วยการโอนฟรี เจสซี่ ลินการ์ด เนมันยา มาติส เอดิสัน คาวานี่ ก็เตรียมอำลาทีมยูไนเต็ดเช่นกันนะคะ ข่าวต่อมานะคะ เอเจนต์ยันไม่มีแผนให้ดิโอโก ดาโรย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ เอเจนต์ดาโรนะคะ ดิโอโก ดาโรนะคะ ไม่น่าจะออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้นะคะ นับตั้งแต่ย้ายมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบแปด นะคะ กองหลังซี่ขวากองหลังด้านขวาลงเล่นได้เพียง หกสิบห้า เกมรวมทุกรายการ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งที่เล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ดาโรซึ่งตอนนี้มีอายุ ยี่สิบสาม ปี ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง สิบเก้า เกมในลีกสูงสุดในช่วงฤดูที่แล้วนะคะ หลังจากปลดเอเอรานวานบิสกาเป็นตัวเลือกแรกนะคะ แม้จะมีการปรากฏตัวของดารอนสำหรับสโมสรและโปรตุเกส แต่ก็มีการเก็งกำไรยังคงมีอยู่ขึ้นอยู่กับนายอีริกเทนฮากนะคะ ที่ได้รับการแต่งตั้งคนใหม่ จะมองหาใบหน้าที่สดใสใหม่ในช่วงเดือนข้างหน้านะคะ หนึ่งในผู้เล่นที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่ในตัวเลือกของเขาก็คือจูเลียนทิมเบอร์นะคะ ของอาเจกนะคะ ซึ่งเป็นนักเตะในวัย ยี่สิบ ปีที่สามารถเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กและกลางแนวรับได้นะคะ อย่างไรก็ตามตัวแทนของดารอน คาโรนะคะ กรอสคานเวสนะคะ ได้พูดถึง ได้พูดถึงโอกาสที่คาโรจะอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแม้ว่าสัญญาของเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ กรอสคาเวสนะคะ ยังได้พูดถึงว่าเขามีความสุขมากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ฤดูกาลเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับเขาเป็นการส่วนตัวแต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ไปได้ดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ เมื่อพิจารณาความคาดหวังของสโมสร แต่เราคาดว่าดาโรจะอยู่ต่อไปสำหรับฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนนะคะ นี่คือคำพูดของตัวแทนของเขานะคะ โอกาสของดาโรนะคะจะอยู่ที่ยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีก สามารถช่วยให้เขาขายวานบาวิสกานะคะ ซึ่งดำรงตำแหน่งแบ็คขวาในระยะยาว การปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของนักเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปี กับยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้มาจากเกมที่พ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูล สี่ต่อศูนย์ นะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ซึ่งอาจจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นครั้งสุดท้ายของเขาสำหรับปีศาจแดง ในช่วงเวลาที่มีการกล่าวว่ายูไนเต็ดเปิดทางแยกกับอดีตชายคริสตัลพาเลซผู้จัดการโรม่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกคาดหวังให้เป็นเชิงรุกเมื่อต้องเปลี่ยนแปลงทีมของพวกเขา ซึ่งเป็นกระบวนการที่เริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวันพุธ เนื่องจากมีการประกาศเกี่ยวกับการจากไปของผู้เล่นที่มีชื่อเสียงสองคน ตามคาดไว้นะคะ ก็คือพอล ป็อกบาและเจสซี่ ลินการ์ด ออกจากสโมสรแบบไร้ค่าตัวนะคะ ทั้งคู่เข้ามาระบบอะคาเดมี่เพื่อเล่นอาชีพที่ยิ่งใหญ่ในเสื้อของยูไนเต็ดอาจไม่พบการเปลี่ยนตัวที่เหมือนกันในทันที โดยดูเหมือนว่ายูไนเต็ดจะโฟกัสไปที่การพยายามทำข้อตกลงกับดาร์วิน นูเนส กองหน้าเบนฟิก้านะคะ แม้ว่ายูไนเต็ดจะล้มเหลวในการรักษาแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า แต่มีรายงานว่าทีมชาติอุรุกวัยต้องการเปลี่ยนมาใช้โอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ ข่าวสรุปการย้ายทีมนะคะลีดเตรียมเซ็นสัญญากับรามูส คริสเตนเซน แบ็คขวาจาก อาร์ บี นะคะ ด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโรนะคะ ข่าวต่อมานะคะ พอล บ็อกบาจะเซ็นสัญญา สาม ปีกับยูเวนตุสนะคะ โดยมีมูลค่าราว เจ็ดจุดห้า ล้านยูโรต่อฤดูกาลนะคะ ข่าวต่อมานะคะ อาร์ เอส โรมานะคะ อาร์ เอส โรมาได้ปฏิเสธข้อเสนอแรกของ เอ ซี มิลานสำหรับนิโคโร ซานิโอนะคะ ราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโรนะคะ เกนาโร กัสซุ กัสตูโซนะคะ เกรนาโร กัสตูโซ ใกล้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของบาสบาเลนเซียแล้วนะคะ ข่าวต่อมานะคะ ริมนะคะ ได้ยอมรับข้อเสนอ สี่สิบห้า ล้านยูโร พร้อมโบนัสจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะ สำหรับฮักโกรอิเล็กไทกองหน้าวัย สิบเก้า ปี ผู้เล่นตกลงสัญญา ห้า ปีกับตูนนะคะ ข่าวต่อมานะคะ แคราย เอ็มบัปเป้นะคะ สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงนะคะ ต้องการเห็นเพื่อนร่วมทีม สิบสี่ คน ขายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ รวมถึงผู้จัดการนะคะ และเนย์มาร์กองหน้าคนอื่นๆนะคะ ข่าวต่อมานะคะ ลียองนะคะ เตรียมที่จะเซ็นสัญญากับอเล็กซองเดร ลากาเซส กองหน้าดาวรุ่งแบบไร้ค่าตัวจากอาร์เซนอลนะคะข่าวต่อมานะคะ Official แล้วนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ เรอัลมาดริดเซ็นสัญญาคว้าตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์ ปราการหลังของทีมด้วยสัญญา สี่ ปีหลังจากหมดสัญญากับเชลซีนะคะ มีรายงานมาว่านะคะ โรเมลู ลูกากูนะคะ กองหน้าของเชลซี ตกลงที่จะลดค่าเหนื่อยนะคะ เพื่อกลับไปค้าแข่งกับอินเตอร์มิลาน และได้เจรจากับทางสโมสรแล้วนะคะข่าวต่อมานะคะ เจมส์ ทาคอฟสกี้นะคะ กองหลังที่พร้อมจะย้ายออกจากเบอร์ลินโดยไร้ค่าตัว เป็นที่ต้องการของแอสตันวิลล่า เอเวอร์ตัน ฟูแล่ม นิวคาสเซิล และเวสต์แฮมนะคะ ข่าวต่อมานะคะ Official แล้วนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ได้คอนเฟิร์มควนมาต้านะคะ ออกจากกองกลางทีมชาติ จะอำลาสโมสรเมื่อสัญญาของเขาหมดลงในเดือนนี้นะคะ ข่าวต่อมานะคะ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์นะคะ กองหน้าของลิเวอร์พูลนะคะ ต้องการที่จะเข้าร่วมทีมกับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกในช่วงซัมเมอร์หน้านะคะ หากไม่มีข้อตกลงใหม่ที่จะอยู่กับหงส์แดงต่อไปนะคะ ยังเป็นทางการแล้วนะคะ ซาริก อินเทนนะคะ กองหน้าจากเรนเจอร์นะคะ ได้เซ็นสัญญาแล้วด้วยค่าตัว หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ สัญญา สี่ ปีนะคะ ข่าวต่อมานะคะ จูดเบลลิงแฮมนะคะ เป็นที่ต้องการตัวของเรอัลมาดริดนะคะ กองกลางของบูรุเซียดอร์ทมูลนะคะ แต่พวกเขาจะไม่ย้ายไปค้าแข้งในวัยที่ในวัย สิบแปด ปีนะคะ จนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ข่าวต่อมานะคะ Official แล้วนะคะ แอสตันวิลล่านะคะ บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญากับดิเอโก คาร์ลอสนะคะ เซนเตอร์แบ็กจากเซบีย่านะคะ ด้วยค่าตัว ยี่สิบหก ล้านปอนด์ ในสัญญา สี่ ปีนะคะ ยังเป็นทางการเช่นกันนะคะ ได้ทำข้อตกลงยืมตัวของผู้รักษาประตูปารีสแซงต์แชร์แมงนะคะ มาซินบรูก้านะคะ อย่างถาวรแล้วในราคา สอง ล้านยูโรนะคะ สัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะคะ อย่างเป็นทางการเช่นกันนะคะ ไมเคิล บรีชนะคะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยของ สตีเวน เจอราร์ดนะคะ ที่แอสตันวิลล่านะคะ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการ คิว พี อาร์ นะคะ ในข้อตกลง สาม ปีนะคะ ข่าวต่อมานะคะ ซาบี้ กุนซือบาร์เซโลนานะคะ ได้พูดคุยกับรูเบน เนเวส มิดฟิลด์ของวูฟแฮมตัน เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการที่จะย้ายทีมนะคะ อย่างเป็นทางการแล้วเช่นกันนะคะ คอนเนอร์ โกรสันนะคะ เซนเตอร์แบ็กของเรนเจอร์นะคะ จะอยู่ที่สโมสรต่อไปหลังจากที่มีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่อีก สี่ ปีนะคะ และนี่ก็คือข่าวสรุปการย้ายทีมนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ